อันยองเพื่อนๆก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับลง สงครามชิงปราสาทนั่นเองนะผมประจำวันที่ 26 นะครับผมหรือวันศุกร์นั่นเองนะวันศุกร์ สำหรับปราสาทวันนี้เหมือนจะเป็นเจฟนะ สำหรับปราสาทเจฟวันนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างไม่มีอะไร โดดเด่นมาก นะครับผมนอกเสียจาก damage ของเจฟที่ พอ ช่วงท้ายเกมหรือ late game เนี่ย damage เขาจะแรงมากเป็นแสนเลยนะเป็นแสนเลยสำหรับ damage ของ พี่เจฟเรานะฮะ ส่วนเรื่องทีมเรื่องอะไรเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะฮะ สำหรับทีมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ วันนี้เป็นเจฟสำหรับทีมที่ผมจะใช้ตีเนี่ยก็ รูป แบบหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีเซอินยูริโครแล้วก็เฟนรีแล้วก็เลกิเลสนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คของแป๊บหนึ่งนะ โอเค สำหรับของที่ผมใช้ก็จะเป็น นี่เลยนะ2จุดอ่อน2เลือด แล้วก็มีเลือดเทียมด้วยแล้วก็แหวน ข้างนะครับผมออฟลองก็เป็นตีธาตุมืดนะครับ limit break เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกันเป็นตีธาตุมืดแรงขึ้นนะ เพราะว่าเจฟเองก็ไม่ค่อยมีสถานะอะไรให้แบบ ให้เราปวดหัวนะเพราะว่าเขามีแค่ ลดพลังป้องกันแล้วก็ ล้าง buff แล้วก็ damage แค่นั้นที่ จะแรงมากนั่นเองนะ ดูก่อนมีอะไรให้รับไหม โอเคเหมือนจะมีนะ ขอเอาตังค์กัน เนี่ยนะ โอเคได้ตังค์พอดีนะ เกลือฮะ โอเค สำหรับทีมที่ผมใช้ตีก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คของแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเอา Cooldown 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 โอเค 10% นี้20นะ โอเค ขออนุญาตดูตัวอื่นก่อนนะ อันนี้ผมใส่เป็นเซตของอันนี้เลยก็ได้มั้งเนี่ย เพราะผมก็เอามายืนอะไรอยู่แล้วนะ โอเค ของก็จะประมาณนี้นะ เซอินผมใส่เป็น2 critical 2เลือดนะครับผม แล้วก็เจม PVE สามัญประจำบ้านนะครับผม ก็จะมี เพิ่ม damage คิดจะอ่อน แล้วก็เพิ่มพลัง โจมตีกายภาพ แล้วก็ลด cooldown นะ แล้วก็แปดครั้งออฟตีท่ามืด รีเมเบกก็จะเป็น ตาจุดอ่อน critical ตีท่ามืดแรงขึ้น แล้วก็ เพิ่ม damage critical ให้แก่ธาตุมืด แล้วก็จุดอ่อนแก่ธาตุมืดประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแถวหน้าก็ยัดเลือดนะ เพราะว่าเราเอามายืนเฉยๆนะ มายืนมัน รับ damage เฉยๆนะ สัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นเคลนะผม นี่ เพราะว่ามี เขาเรียกว่า buff damage ขี้จุดอ่อน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอ ใส่เลือดเทียมให้เลคินเลฟสักอันหนึ่งนะ เพราะว่าเหมือน จะเห็นเหลืออันนึงมั้ง โอเค น่าจะไม่มีเลยนะ น่าจะหมดแล้ว สำหรับป้องกัน หมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะทำ damage กับ เจฟได้เท่าไหร่นะ เริ่มแรกไม่ต้องคิดอะไรมากกด skill แรกซีอินไปก่อน แล้วก็ skill โคลรอไปนะฮะ โอเค ถ้าถามว่าทำไมผมต้องกด skill โค้รอไปก็เพราะว่า ถ้าเกิดลุกยก โล่ใน turn แรกเนี่ยมันจะดีมากนะ แบบพอลุกยกโล่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ ให้โคออก skill แทนนะประมาณนี้ก็เกิดเริ่มมาก็ไม่มีอะไรมากนะก็ ให้ซีอินสับไปก่อนแล้วก็ โค กดรอไปก่อนนะ ผมว่ารอบนี้ลุกน่าจะยกโล่เลยนะเดี๋ยวผมให้โคเนี่ย รอไปเลย ตามแผนนะฮะแล้วก็ให้โคล้าง โล่ลุกไป แต่รอบนี้จะ ยกโล่ช้าไปหน่อยนะ อาจจะเสีย damage ไปนิดนึงนะ คือหลังจากซีอินแปลงร่างผมก็จะ buff ยูรินะแล้วก็เฟนลีด้วย ต้องคอยดูเลือดให้ดีๆนะถ้าเกิดจังหวะไหนที่เลือดมันเริ่ม เหลือนิดเดียวเนี่ยเราก็ต้องฮิวไปนะ เพราะช่วงที่ท้ายเนี่ยประมาณ3นาทีเนี่ยเจฟมันจะตีแรงมากนะสำหรับ skill skill แน่นะ skill แรกเนี่ย ที่มัน cooldown อยู่ เข้าน้อยไปหน่อยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ buff เฟนลีเลย เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยว ผม buff เฟนลีไปเลยก็ได้เดี๋ยวดิเดี๋ยวผมฮิวแล้วกันนะว่า ซีอินเลือดนางค่อนข้างไอ้นี่เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ ใช้ buff เฟนลีนะ รอบนี้ ตอนนี้เราต้องเก็บซันเซเลอร์กับลุกให้ได้นะก่อนนะ เพราะว่า มันจะ ลด damage ไปได้เยอะมากเพราะว่า ซันเซเลอร์เนี่ยมี fix damage ที่ค่อนข้างแรงนะ จังหวะรอ skill แล้วก็กดอะไรไปก่อนก็ได้นะผมจะกด buff เฟนลีไปเลยไอ้ buff ยูรินะ ผมกลัวรอบนี้ผมจะหายเพราะว่าเอ๊ะไม่หรอกนะ เพราะว่า skill นี้ค่อนข้างเบา มันจะแรง skill แรกนะ เป็นแสน โอเค อันนี้เราก็น่าจะเก็บซันเซอร์ได้แล้ว เราก็เหลือแค่เจฟตัวเดียวแล้วก็ กดอันไหนดีอะ คิวไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เราจะ save ไซอินไว้ก่อนเลยนะ เราต้อง save ไซอินไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดนางตายเดี๋ยว damage ผมหายไปหมดเลยนะ เห็นไหม เป็นแสนเลยนะ เราก็จะ buff ยูรีนะ แล้วก็ ผมอาจจะใช้ skill นี้ของเลกิเลนนะในการลด damage นะ เพื่อที่จะลด damage ของเจ๊ไป ได้นิดนึงนะ ก็ช่วยๆอยู่นะ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะ 70,000 นะ ไม่รู้ว่า buff ยูรีรอบนี้จะขึ้นแสนไหม โอเค แล้วก็กด buff ยูริลอยไปเลยนะ พอเรา buff ยูริเสร็จเนี่ย ผมอาจจะใช้ skill heal ของเลกิเลสแล้วก็ต่อด้วย 90,000 นะ 90,000 เบานะ เบาเบา โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราก็จะ อิชิบหายแล้ว skill แรกเจฟมา เฮ้ย อย่านะ ไม่นะ ผมฮิว ขอฮิวก่อน ไอ้ได้อยู่ ได้อยู่ ผมขอฮิวดักไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ปึ๊บ โอเค ถ้าผม buff เฟนรีไปก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็ พอเซอินฟันเสร็จเดี๋ยวผมค่อย ลด damage แล้วกันนะ เลกิเลฟ จะเข้าเท่าไหร่เนี่ย เหมือน buff ยูริจะหมดไปหน่อยนะ เพราะว่าเข้าแค่ 45,000 เอง โอเค เราก็ทำการลด damage ให้กับทีมเรานะ เบาเลยนะ เหลือ 90,000 เลย จากเป็นแสนนะ เดี๋ยวเราก็ทำการ ลดพลังโจมตีไปด้วยนะ ลดไปอีกทีนึงอ่ะ ฟันรอบนี้เดี๋ยวเราก็บัฟเฟนรีเลยนะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ถึงล้านหรือเปล่า น่าจะไม่ถึงแหละ เพราะดูจาก รวมๆแล้ว เบามากเลย 20,000 อะไรครับเนี่ย จะทันฮิวไหมเนี่ย น่าจะทันแหละนะ ถ้าไม่ทันก็คือตายก่อนอะ ได้อยู่ได้อยู่ แน่ๆช่วง 2 นาที 3 นาทีเนี่ย skill ของเจนเนี่ย มันจะเริ่มแรงมากๆ เพราะว่า เขาได้รับ buff ด้วยนะ ตอนท้ายเกมเนี่ย เฮ้ย เข้า 30,000 เองเหรอ เฮ้ย จากเป็นแสนนะ ก็เราน่าจะลด damage ให้เจฟไปเยอะพอสมควรนะ แล้วมันก็เลยเข้าน้อยๆ skill นี้ 25,000 แต่ยังได้อยู่นะ ถือว่าเบานะ เพราะว่าเป็น damage รวม หนูว่าจะเข้าเท่าไหร่รอบนี้ ถึง 50,000 ไหม ไม่ถึง 15,000 เหรอ น่าจะโดนลดเกาะไปเยอะนะ ไม่น่าถึงล้านนะ <laughs> น่าจะเท่าไหร่อ่ะ 6-7 แสนมั้ง ตายละ ถ้าถึงล้านหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวรอบนี้จะเข้าเท่าไหร่ เจ็บนะ เจ็บนะ ใจเย็น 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 มันยังไม่มีใครตายนะ รอไป รอไป เราน่าจะได้ฟันอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย ใช่ไหม เบาเลยนะพอเลือดเต็ม พอเราก็ได้แบบได้วับจากแหวนข้างมาด้วยนะ น่าจะได้ฟันอีกรอบนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหลือแค่10 กว่าวิเอง น่าจะได้แหละนะ น่าจะ700,000นะรอบนี้ เดาๆเอา เฮ้ยโอ้โหอดเลยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ 45,000ได้เท่าไหร่เนี่ย700,000โอ้800,000นะโอ้ยอีกนิดเดียวก็2 ล้านละ แหม เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะสำหรับ คลิปลงสงครามชิงปราสาทของ เจฟนั่นเองนะครับผมนะทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยนะ สำหรับไซอินเนี่ยจะใส่เป็น2จุดอ่อน2เลือดก็ได้นะแต่ว่าผมชอบ แบบ2คริมากกว่านะ ประมาณนี้นะ สำหรับของเราเน้นไปที่ไซอินเป็นหลักนะแล้วก็ ตัวแถวหน้าเนี่ยก็เอามายืนนะครับผมใส่เลือด2เลือดนะ ใส่เกาะเลือดเอามายืนให้ได้แล้วก็ สำหรับตัว buff เนี่ยให้ใส่ gem เป็นลด cooldown 20% นะสำหรับตัว buff อย่างยูริ เฟนลี หรือเลกินเลสเนี่ย เราก็ต้อง ใส่ให้นางด้วยแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการลงสงครามชิงปราสาทไนท์แมร์ของเจฟ ประจำวันศุกร์นั่นเองครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นทางด้านปราสาทสไปซ์อันนี้ลงง่ายมากเลยนะสไปซ์ ก็คริสนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะก็ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเหลือวันไหนบ้างที่ผมไม่ได้อัดคลิปแล้วลงนะก็ เหมือนจะมี ไอรีนหรือเปล่า ไอรีน ราเชลแล้วก็สไปซ์น่าจะไปแล้ว น่าจะเหลือ3ตัวมั้ง1 2 3เดโลนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> ต้องมาดูอีกทีแต่ว่าคลิปที่ผมอัดไปแล้วนะก็จะเป็นรูดี้สไปซ์แล้วก็คิสนั่นเองน่าจะเหลือ4ตัวนี้มั้งนะ ไอรีนราเชลเดนโลนแล้วก็เจฟนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ากิลด์ด้วยกันเนี่ยก็ เข้าได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็ว่าง4สำหรับ ด้านของรางวัลสงครามชิงปราสาทเนี่ยก็กล่องเอสทุกวันนะ อันนี้เหลือแค่เจฟนะที่สถิติเก่าก็4ล้านใช่ไหม แต่กล่อง S ทุกวันแน่นอนนะ กล่อง S ทุกวันแน่นอน การันตี เพราะว่าช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมก็จะ มาเก็บคะแนนให้ถึงกล่อง S นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ นอนนะทุกคน บ๊ายบาย